ชวบแฮปสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆ FC นะครับยามเย็นนะครับวันนี้เรามีอะไรน้องนิว
สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ถนนเลียบทางด่วนในสวนกุหลาบครับพี่คือเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
สรุปคือเราจูนตรงกันไหมเนี่ยถามว่าวันนี้เรามีอะไรก็บอกสถานที่ทุกทีเลย
ใช่ครับพี่ลืมอ่ะ
อ๋อผมลืม
ใช่
ขอโทษที แล้วสรุปคือวันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC กันน้องนิว
วันนี้เรามีเป็น Honda Jazz ปี 2015 พี่พีท็อปสุดในรุ่นเลยครับพี่
มือเดียวป้ายแดง
มือเดียวไม่เลย
กุญแจแท้2ชุด book service ครบเห็นบอกว่าเมื่อเช้าไปทำอะไรมานะ
ใช่ครับพี่ ไปเปลี่ยนแม็กมาครับพี่
เปลี่ยนแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางด้วย
ครับผม
แม็กใหม่ยางใหม่แกะกล่องเลย
ใช่
นะครับถ้ามีห่อแล้วก็แกะห่อ
ใช่
ครับถ้ามีกล่องแล้วก็แกะกล่อง
อันนี้แกะกล่อง
ครับผม อ่ะเพื่อนๆนะครับมาดูพร้อมกันครับ วันนี้เราอยู่ที่หลังเต็นท์นะเพื่อนๆนะเรามีเป็น Honda Jazz เพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะเป็นปี 2015 นะครับออโต้แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะ แล้วก็กุญแจแท้2ชุดเลยนะครับแล้วก็ book service ครบแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนี่ครับ บอกว่าใหม่ๆเลยใช่ไหมตรงไหนอ่ะขอดูหน่อย อ๋อ ปี 25 เพื่อนๆนะครับเป็นลายอะไรนะ
TC 105X ครับพี่
ทำไมคิดนานจังฮะ
จำไม่ค่อยได้
ลายใหม่ไปหน่อยนะ
ใช่เลย
TC 105X เพื่อนๆนี่ฮะสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ part นะครับชุดแต่งรอบคันเลยสวยนะตัวนี้เป็น Tiptronic ด้วยปิดเปิดจากประตูได้โดยที่ไม่ใช้กุญแจเพื่อนนะเป็น Tiptronic ด้วยนะครับของแต่งพร้อมๆเลย part รอบคันแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วย
สปอยเลอร์พี่
อะไรนะ
สปอยเลอร์ครับผม
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ยเห็นเดินตามมาโอเคขอบคุณน้องเอกด้วยก็นี่ครับแล้วก็มีไล่ฝ้านะครับ ล้อที่สวยมากนะครับเดิมๆเลยคันนี้ น่าใช้ฮะเนี่ยที่บอกเป็น Tiptronic นะครับปิดเปิดโดยไม่ได้ใช้กุญแจ นะครับอีกสักครั้งหนึ่งมุมนี้ดีกว่า นี่ครับ สวยๆเลยเพื่อนๆนี่ฮะ Honda Jazz นะครับปี 2015 Auto บอกเลยไม่ถึง 300,000 ครับครับว่าไงครับครับ
ครับพี่ ครับพี่ พี่เห็นสีไหม
ครับ
อยากสีสวยเงาใสอย่างนี้ก็ต้องไม่พลาดผลิตภัณฑ์PP Auto Clean นะพี่
ขายของให้เราฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะว่าPP Auto Clean เราเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำยาเคลือบเปล่าเดียวนะ
ใช่
มีขจัดคราบ แล้วก็ล้างรถ
ใช่ยางดำด้วย
ยางดำแล้วก็เคลือบเบาะด้วยนะฮะโอเคขอบคุณน้องนิวด้วยมาดูภายในกันดีกว่า ภายในก็บอกเลยว่าสวยงามนะเนี่ยสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็ center lock นี่ครับไม่ใช่โรบินสันนะไม่ไปนะรถติดนะฮะ
เดอะมอลล์พี่
มองก็ไม่ไปครับรถติดเหมือนกันนี่ฮะเบาะผ้านะครับเป็นลาย signature เขาเลยนะ โอ้ดูท่าสตาร์ทก่อน สุดยอดจริงตัวนี้เนี่ยคือเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะเพื่อนๆนะขอดูกุญแจนี่ได้ไหม ไม่ใช่เป็นกุญแจเสียบนะจ๊ะนี่ตัวท็อปเป็นแบบนี้2อันเพื่อนๆนี่ครับมีปุ่มประหยัดพลังงานด้วยนะครับแล้วก็เป็น ABS Airbag สวยมากนะไมล์ประมาณแสนกว่าโลเองนะครับกลิ่นหอมสะอาดเลยต้องให้ปรับ volume เบาๆลงนิดนึงฮะ
ไม่ใช่ครับตัว
นี่เราตลกไหมครับเนี่ย
<laughs> ไม่ตลก
โอเคครับ นี่ครับ คอนโซลก็สวยงามนะครับ นี่ครับแล้วก็หัวเกียร์สวยเนาะ ไม่มีบทอีกแล้ว
นิดเดียว
ครับไปฝั่งนู้นครับแผงประตูข้างก็สวยงามนะครับ ซอกมุมเดิมนะครับเนี่ยฮะคอนโซลสวย ABS airbag คู่ด้วยนะครับแล้วก็ book service เนี่ยรู้สึกว่าจะมีครบเลยนะฮะ อยู่ที่ออฟฟิศนะพร้อมกับกุญแจด้วยนะครับนี่ฮะคอนโซลสวย นี่สตาร์ทอยู่ปะเนี่ย
จริงนี่
โอ้โหเรียกว่าไฮบริด ผ้าหลังคานะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย signature เขานะครับหัวหมอนก็สะอาดสะอ้าน มาดูสองแถวกัน เอาไม่ทักเลยฮะ
แถวสอง
ขอบคุณครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับเบาะผ้านะครับด้านหลังคู่หน้าก็ไม่มีขาดเบาะแถวหลังก็ไม่มีขาด จุดเด่นของแจ๊สครับเหมือนเดิม พับได้ไหม
พับได้
ขอดูสักนิดนึง
อันนี้พับล่างก่อนนะพี่
ดึงจากด้านล่างขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็พับลง
อย่างนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดเราปล่อยใช่ไหมพี่มันก็จะนี่วิธีล็อกของแกเขาก็คือตบตัวนี้ลง
อ๋อครับ
เขาก็จะล็อก แล้วก็แบบนี้ใช่ครับพี่
อ๋อเราเองเลย ฝั่งนู้นเหมือนจะทำตามนะทำหน้างงๆสงสัยว่าเอ๊ะยังไงมันใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
แล้วก็มันมีปลดเบาะลงอีกพี่
ตรงไหนฮะ
ตัวนี้ก่อนแบบหนึ่งพี่
อ๋อยกขึ้นก่อน
ปุ๊บผมเอาลง
อ๋อ
แล้วก็ล็อกเข้า ก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
อ๋อโอเค
เขาสามารถพับลงไปได้นี่นะ
กดด้านข้างใช่ไหมฮะ
โอ้แนบเลย
พับลงแล้วก็แนบเลยเนาะยกขึ้นได้อีกไหมเหมือน CRV ไหมไม่ใช่เนาะ
จบแล้วพี่ได้แค่นี้ครับ
อ๋อก็คือเพิ่มพื้นที่
ใช่
นะครับเก็บของอย่างกว้างขวางไปดูท้ายด้วยจะได้เห็นภาพชัดๆนะ โอ้โหนี่ก็ถือว่ากว้างมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูท้ายก่อนดีกว่านะครับก็เดิมๆดีไม่มีอะไรนะครับ ท้ายกว้างขวางนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันตั้งแต่ข้างใน ดูดิครับ ดูความกว้างนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห โอเคครับโอ้โหดูความกว้างเลยฮะ
พี่กว้างไป
อ๋อโทษ
โอ้โห
โอ้นี่ถ้าไม่จับพี่
นี่ไม่ห้ามไปนู่น
นี่ถ้าไม่ห้ามพี่นี่พี่ตกขอบไปแล้วนะครับเนี่ยมาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับแถวนี้คนตลกเยอะฮะเราตลกบ้างไม่ได้นะ
อ๋อขอบคุณน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณน้องเอกด้วยนะครับนี่กลับมาจากเมืองนอกแล้วนะเห็นบอกว่าไปทำงานมาเห็นบอกว่าหนาวน่าดูเลย
ใช่
ไม่ไหวเลย
ทำงานต่างประเทศ
ครับทำการลงน้ำแข็งอะ
อ๋อ
<laughs> ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ เดิมๆดีไม่มีอะไรนะครับมีตัวกักแบตให้ด้วยนะครับเวลาจอดนานๆเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับนี่ครับ สวยอะนะครับ นี่ฮะ ABS นะครับฝาเครื่อง ลูกสูบไดชาร์จพวกนี้ก็ถือว่ายังสะอาดสะอ้านเลย
เห็นลูกสูบเลย
เห็นลูกสูบด้วยครับผมเนี่ย ทำไมต้องเบรกกันด้วยอ่ะแต่เมื่อกี้พี่ว่าไงพี่พูดลูกสูบเหรอ
ลูกสูบ ลูกสูบ
โอ้ขอโทษทีไม่เห็นน้องเอ็กซ์แค่เขินไปดูลูกสูบที่3ให้พี่หน่อยลงไป
ได้พี่
จะไม่ห้ามหน่อยพี่
<laughs> หยอก โอเคขอบคุณมากๆมาสักหนึ่งรอบดีกว่านะครับ แจ๊สที่ส่งเขาบอกเลยว่าล้ำสมัยจริงๆนะแล้วก็เครื่องเกียร์ดีขับสนุกนะฮะถึงเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลและนานเธอนะฮะอีกสักครั้งหนึ่งฮะ Honda Jazz เพื่อนๆปี 2015 Auto นะ เนี่ยครับแล้วก็พร้อมกับล้อแม็กยางใหม่นะ TC สวยๆเลยนะเพื่อนนะแกะกล่องด้วยยางปี 25 บอกเลยว่าแม็กกับยางนี่ก็ 20,000 กว่านะ ให้ไปด้วยนะครับ ให้ด้วยใจเลยนะครับผมพี่พีอยากให้รถสวยๆนะครับแล้วก็เอาไปใช้แบบมีความสุขกันนะฮะออกรถ 1,000 บาทนะฮะ ไม่แพงเลยเพื่อนๆดูโซ่ทรงองค์เองเขาเลยฮะ เท่า บาทดีครับ
เท่าไหร่ครับผม315,000 บาทเท่านั้นครับผม
315,000 บาทตุ้ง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 ออกรถ
ถูกต้อง 1,000 บาทครับพี่
ออกได้ทุกอาชีพเนาะ
ใช่ครับผม
สบายๆเลยนะครับเป็นนักบินอวกาศออกได้ไหม
ก็ได้ครับพี่งั้นเครดิตน่าจะดีเลย
เพราะว่า
นาซารองรับครับผม
<laughs> เฮ้ยเราได้หัวไวจะได้นะ
ครับผม
โอเคไม่ได้ฝ่าย FC ไหม
ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อ PP Auto Car ดู Channel ข้างหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
สบายๆเลยนะยินดีด้วยที่กลับมาร่วมงานอีกนะครับหลังจากไปเมืองนอกมาอากาศเย็นเนอะ
ครับผม ครับผม
มือไม้เย็นหมดเลยนะฮะไม่หนาวได้ยังไงอยู่ในโรงน้ำแข็งขอบคุณมากเจอต่อปีหน้า
หนาวครับผม สวัสดีครับผม